สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATHCHANNEL นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction นะครับร้องข้ามกำแพงนะครับผมอันนี้เป็นบิวกิ้น
ใช่
ก็คิดอยู่แล้วแหละว่าต้องมาแต่ไม่รู้จะมาแบบเป็นหน้าหน้ากำแพงหรือหลังกำแพง
ใช่จะมาเป็นแบบคำถามอยู่หลังกำแพงหรือจะมาเป็นคนเล่น
เออสุดท้ายมาเป็นอยู่หลังกำแพง
อืม
<laughs> แล้วก็เป็นแขกรับเชิญของพี่อิงอืมมาให้พี่อิงเดานะครับผม
แหมแต่เอาจริงๆนะถามพี่อ่ะถ้าตอนแรกที่ดูอ่ะคือเขาเคยทำงานมาด้วยกันและพี่ว่าสองคนเนี้ยมีลักษณะเสียงที่มันค่อนข้างเอกลักษณ์
อืม ตอนแรกอ่ะอิงมาตอนแฮมดูตอนแรกแฮมดูรายการสดผมดูทุกอาทิตย์ไงพออิงมาเราก็คิดแล้วแหละว่าไม่เตก็มันมีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่แบบเหมือนกับถ้าจะเป็นอิงแล้วต้อง
อืม อืม ให้มันลิงก์กันได้
ให้มันลิงก์กับอิงใช่ไหมก็จะมีไหมไม่เตตะวันก็ต้องเนี่ยบิวกิ้นพีพีอะไรเงี้ยก็ต้องคิดแล้วเอ้ยใครจะมาหาอิงนะอะไรเงี้ย
แต่มีคนหนึ่งตอนแรกฉันก็นึกไว้นะอาจจะเป็นเขื่อนเพราะเขาก็สนิทกันสมัยตอนเขาอยู่กับมิกาเซ่
อืม อ่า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 คือคืออะไรแบบนั้นน่ะที่คิดว่าเป็นแบบคนแก๊งๆเนี่ยแหละที่แบบเป็นแก๊งเด็กวัยรุ่นที่สนิทกับเขาถ้าเป็นผู้ชายน่าจะดีๆสักคนหนึ่งที่ต้องมาก็เป็นประมาณนี้อย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายพอร้องปุ๊บเสียงขึ้นต้องโทษดาวปุ๊บคือเสียงขึ้นก็ฉันก็รู้แล้วอะบิวกิ้นฉันฟังมาบ่อยมาก
เออ อืม ใช่ คือด้วยความที่ว่าถ้าสองคนเนี้ยไปร้องเพลงไหนนะโดยถ้ายังรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ยังไง่ก็เดาได้
ใช คือยังไงอิงอ่ะรู้อยู่แล้วคือคิดว่าถ้าเป็นบิวกิ้นไหนอิงก็คือตอบได้อ่ะคือพอสุดท้ายเสียงมันแบบอิงจำได้อ่ะอิงออกไลฟ์ออกไลฟ์งานกับบิว
จริง
กิ้นพีพีบ่อยมากอ่ะอืมแล้วก็ยังมาลอง
live session บ่อยมาก
live session ด้วยกันอีกอ่ะคือแบบจำเสียงได้อยู่แล้วอ่ะต้องตอนแรกคิดว่าบิวกิ้นจะเปลี่ยนเสียงคือบิวกิ้นก็ไม่เปลี่ยนเสียงเลยใช้เสียงตรงอะไรเงี้ยอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้เป็นแบบว่าเขาเป็นที่เวิร์กพอยต์เขาตัดมาเฉพาะช่วงที่ร้องเพลงอืมแล้วก็ตอนเฉลยนะครับผมแต่ไม่ได้มีช่วงพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาคลิปไฮไลท์กันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางเวิร์กพอยต์นะครับผมที่จะทำ
อืม เป็นไฮไลท์
reaction ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความประทับใจวันนั้นเป็นยังไงใครหลุดโป๊กันแน่
ครับ ไม่ใช่ต้องโทษดาหรอกต้องโทษพีพี
<laughs> แต่เสียงดีจริงถือเป็นการ duet ที่แบบเสียงดีมาก
ไม่มีทางหนีได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน
ไม่อยากให้รู
เนี่ย
้
คือขึ้นก็รู้แล้วอะ
ให้จำไม่อยากทำให้
อืม
คือไม่ใช่ตะวันอะคือคือตะวันตัดตะวันไปได้เลยพีพีก็ไม่ใช่เสียงนี้
รำคา ญ เพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
แต่ลุคบิวกิ้นวันนี้หล่อแบบหล่อมาก
อืม ต้องขอขอบคุณสไตลิสต์นะคะ
อืมแล้วคนบอกชุดนะครับให้ใส่สีน้ำเงิน
สไตลิสต์กิตติมศักดิ์
เป็นนาตาชาโรมานอฟ
เป็นสายสืบ
พีพีเป็นนาตาชาเป็นถามมาว่าใส่ชุดสีอะไร
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้
โอ้เนี่ยเสียงเขามากเลยอ่ะ
มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเผลอ เกิดหลุดปาก
ปากอะไรไป
บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว
ไม่มีทางนี
หล่อม้าก
ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ
ขำดีเจนุ้ย
รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยาก
ทำเป็นตกใจแหม
พี่แทนก็ไม่คุ้นเพราะพี่แทนไม่เคยทำงานกับบิวกิ้นไงก็แบบไม่คุ้นเสียง
ทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
ไม่มีทางนี้ ได้เลยฉันเลยเอ่ยปาก
แล้วเขาหล่อเป็นเสียงเสียงคนแก่นะเสียง
บอกรักเธอ
แต่เขาดัดเสียงเป็นเสียงคนแก่พูดนะไม่ได้ใช้แบบปรับจูนไมค์ไว้นะเขาใช้เสียงเขาเองดัดเป็นเสียงคนแก่
ไม่อยากให้รู้
ตอนสัมภาษณ์อ่ะ
ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ
แต่ตอนร้องมันหลุดมาแล้วว่า character เสียงเขาว่า
เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง
เนี่ยเพราะความสีเสื้อเหมือนกันเนี่ย
อืม
พอเธอได้รู้แล้วเธอโกรธไหม
แล้วอิงก็คือแบบมั่นใจมากไม่ถูกหลอกเลย
มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน
แล้วยิ่งนักร้องอ่ะและเป็นนักร้องด้วยกันทำงานด้วยกันมาก่อนอ่ะ
คือนักร้องฟังเสียงนักร้องออกอยู่แล้วจำได้
ต้องโทษดาวโกรธสายลม
อืมยิ่งเคยทำงานมันต้องคอยจูนดูเสน่ห์การวางเสียงการใช้ร่องเสียงอะไรอย่างเงี้ย
และโทษพระจันทร์ที่สั่งฉัน ให้ฉันต้องบอกเธอ
ไม่มีทางนี้ได้เลย
เห็นตาตุ่มก็รู้แล้วเราว่าเป็นบิวกิ้น
ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
ไม่ มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอรักเธอมานานแสน
เหมือนดู live session อีกรอบหนึ่ง
ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่แค่นั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริงเพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
พี่ว่าถ้าพีพีไม่ได้ไปผ่าตัดอะเผลอๆก็มีโอกาสได้ไปออกนะ
อ่า
เร็วๆเนี้ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ผ่าตัดแต่อาจจะต้องเลื่อน
แต่ก่อนหน้านี้ทีพีก็ได้ออกนี่ไง T-Pop Stage ไงก็เป็นแบบเป็นร้องโชว์พอได้รางวัล T-Pop Stage ของการของ week นั้นด้วยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะเพราะด้วยความที่ว่าพีพีไปคุยกับพี่อิงด้วยแหละแล้วพี่อิงแบบก็วันนั้นเหมือนพีพีอ่ะคุยกันอยู่ว่า
เจ๊จะไปออกรายการเหรอใส่ชุดสีอะไรอ่ะ โปะเลย
เออก็เลยโป๊ะเลยว่า
เพราะว่ามันก็คง scope down ไงมันก็คงเป็นแค่ไม่พีพีก็ต้องเป็นใครที่สนิทกับพีพี
ใครถึงจะถามว่าอยู่ดีไปใส่เสื้อสีอะไรออกรายการ
รายการร้องเพลงมันต้องถามพี่จะไปร้องเพลงอะไรถูกไหม
พี่ไปกับใครพี่พี่ไปมีใครบ้างวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออหรือพี่จะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบนั้นนะ
มันเลยทำให้เหมือนกับ choice แบบมันแคบลงแล้วแหละมันมันต้องเป็นใครสักคนที่พีพีรู้จักหรือสนิทหรือเป็นพีพีเอง
เนี่ยแต่เราก็มีแบบอย่างส่งคนอื่นมาเนาะเป็นนาตาชา
จริงจริงๆแล้วปกติอะไปแข่งรายการเนี้ยนะมันจะต้องปิดเป็นความลับและบางคนบางครั้งหลายครั้งเขาเอาคนในครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียมาก็ด้วยซ้ำนะเขาก็หลอกกันนะแต่ด้วยความที่ว่าเขาคงสนิทกันแหละแล้วก็บอกเธอฝากสืบให้หน่อย <laughs> โปะเลย
ก็คือง่ายๆคือบิวกิ้นไปไหนพีพีก็รู้อะ
จริงจะใส่ชุดอะไรเสื้ออะไรอ่ะยังจำได้เลยอ่ะอันไหนงานไหนเคยออกเทปไหนรายการไหนไปงานเซ็นนู่นนี่คือจำได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนที่แบบดูรูปมาตอนที่เขามาเห็นกับมีสักอันนึงที่ให้ดูรูปไอจีว่าไอจีนี้แบบจากงานไหนคือจำได้เลยว่าเนี้ยใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่คือรู้หมดเลยคือรู้แบบเจ๋งมากไปดูรายการเหมือนกับพวกของเทพลีลาที่เขาไปออกกันน่ะแล้วพีพีไปออกอ่ะพีพีเห็นนิดเดียวบิวกิ้นคือรู้แล้วนี่คือบิวกิ้นคือแบบ
ใช่เป็นคนแบบใส่ใจรายละเอียดและความจำดีมากอ่ะพีพีอ่ะ
มากมากโอเคครับก็ถือว่าหลุดโป๊นะครับผมโดนเฉลยคนดูอย่างเรายังรู้เลยคือแบบได้ยินอยู่ในงานยังรู้เลยว่าใช่บิวกิ้นแต่เพราะเสียงชัดมาก character ตรงมากคือแบบคิดแบบคิดว่าเขาจะดัดสักหน่อยแต่ไม่ดัดเลยอะไรเงี้ย
คือแล้วแต่บางทีเขามามาเพื่อร่วมรายการกับบางคนมาแกล้งอ่ะบางคนเพื่อจะมาแกล้งโดยเฉพาะก็จะแบบพยายามดัดเสียงให้มัน
แต่ในรายการอะบิวกิ้นทำได้ดีมากนะบิวกิ้นเป็นคนตลกนะคือในรายการนี้คือตลกแข่งกับพวกพี่ๆได้เลยนะคือตลกดีอะไร
คือพี่ว่าถ้าวันหนึ่งเขาได้ออกมาแล้วก็เหมือนแบบโดนแกล้งอ่ะแบบให้เดาว่าอีกคนข้างหลังกำแพงเป็นใครพี่ว่าจะสนุกกว่านี้เออ แล้วเวลาเขานึกไม่ออกแล้วเอาโจทย์ยากๆมานะมันคงแบบสนุกอ่ะเออ
ใช่ใช่คือแบบว่าจริงๆอะต้องเอาโจทย์ที่ห่างตัวหรือว่าถึงแบบว่าใครนะอะไรเงี้ยแต่แบบว่าแต่แต่ถ้าบิวกิ้นมาแฮมว่ามีผู้หญิงอยากมาผู้หญิงเยอะที่จะมาออกครับว่าใครก็ได้เขาเนี้ยแต่
จริง อืมอยากจะมาลองคู่
ล้านแปดอะฉันว่า
เออเผื่อพี่บอลเจี๊ยบอาจจะกลับมาอีกนะ
เหมือนพี่หวานเจี๊ยบลงเบื้องหลังด้วยปะเพราะวันนี้เขาของเขาใครมานะ
อืม น้องปันปัน
อ่ะน้องปันปัน
เด็กเขาเพิ่งย้ายไปอยู่สังกัดกับพี่พี่หวาน
อ่าใช่ใช่แต่เขาเออไม่ได้ดูเบื้องหลังพี่หวานเจี๊ยบเลยค่ะเบื้องหลังพี่หวานเจี๊ยบจะมีบิวกิ้นด้วยปะโหอาจจะต้องเจอข้างหลังไหม
พี่ว่าหลังจากเขาเฉลยแล้วอะก็คงอาจจะมีไปหาจะไปหาดูนะพี่ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันอืม
เออเออเออไม่รู้มีหรือเปล่าอืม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 อ่ะโอเคก็ต้องรอลุ้นให้พีพีมารายการนี้แล้วก็บิวกิ้นมาข้างหน้าอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับผม
อืม
โอเคอ่ะก็ขอบคุณแล้วกันนะครับผมเป็นอีกการที่น่ารักมากนะครับผมเป็น moment ที่ประทับใจแล้วก็สุดท้ายก็หลุดโปด้วยนาตาชา อ่ะขอบคุณที่คุณได้ติดตามการฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามที่เสียงทาง
ครับ
YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย